สวัสดีครับพี่น้องมาพบมาพ้อกับบ่าวบรรลุอีกแล้วครับ กับบรรยากาศตอนแลงของวันอาทิตย์ที่15ครับ เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช2567ครับ เวลาอยู่นี่ก็5 โมงแลงพี่น้องบ่าวบรรลุพาเลาะเมืองครับบรรยากาศ อากาศหนาวครับมีลมแห้งครับพี่น้อง ลมแห้งอีหลีพี่น้อง ทั้งอากาศหนาวเย็นน้ำครับ แต่แลงวันที่15นี่ครับ ของวันอาทิตย์ครับ เมืองป่ายูคาครับพี่น้อง ลมแห้งอีหลีพี่ครับ มาบรรลุพาเลาะเมืองครับ กับบรรยากาศตอนแลงครับ อากาศหนาวครับ เริ่มหนาวอีหลีครับ ลดหวบลงตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนนี่ครับ อากาศเย็น หนาวเย็นครับพี่น้อง บรรยากาศน้ำทงน้ำทา ตอน5 โมงแลงนี่ครับ มาบรรลุพาเลาะเมืองครับ ลมแห้งอีหลีพี่น้อง สามแรงนี่ ทั้งอากาศก็หนาวเย็นน้ำครับ ฟังเสียงลมเอาโลดพี่น้อง อากาศเย็นครับ เย็นถึงหนาวหนาวอีหลีครับ มื้อนี้ ของวันอาทิตย์ที่15ครับ ตอนแลงวันอาทิตย์ที่15เวลา5 โมงแลงครับเดี๋ยวนี้ มาบรรลุพาเลาะเมืองครับบรรยากาศ ตอนแลง อากาศหนาวเย็น ก็ฝาก กดติดตามช่องบ่าวบรรลุให้ได้ด้วยครับ บ่าวบรรลุตากแดดครับ ก็มีคนเข้ามากดติดตาม685แล้วครับก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วครับ บ่าวบรรลุก็สิพาเมืองบรรยากาศ น้ำทงน้ำทานี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆเลยครับที่เข้ามากดติดตามช่องบ่าวบรรลุครับ บ่าวบรรลุก็สิพยายามถ่ายบรรยากาศให้เมืองครับ อากาศมื้อนี้เย็นจ้อยๆเลยพี่น้องนะอากาศหนาวครับ ของวันอาทิตย์ที่15ครับ เวลาอยู่นี่ก็5 โมงแลงครับพี่น้อง ฟังเสียงลมมาโลดครับ บรรยากาศตอนแลง แลงของวันอาทิตย์ที่15ครับ บ่าวบรรลุพาเลาะครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามเราด้วยครับ สำหรับ685ท่านครับ ขอบคุณหลายๆครับ บ่าวบรรลุก็สิพาเลาะเบิ่งบรรยากาศนี่นะครับ ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง สำหรับแลงนี่ ผู้ที่ยังบ่ทันได้กดติดตามช่องบ่าวบรรลุตากแดดก็กดให้แหน่เด้อครับ ยอดวิวบ่หลายดอกครับ หลักสิบหลักร้อยครับ บ่ได้หวังยอดวิวครับ มันเก็บบรรยากาศไว้ให้ลูกหลานเบิ่งอีก10 ปีข้างหน้าครับ ว่ามันสิเปลี่ยนแปลงไปจั่งใด ของแต่ละปีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ บ่าวบรรลุครับ ขอให้ผู้ที่เข้ามากดติดตาม อยู่ดีมีแฮงครับ ให้รวยๆครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ สำหรับแลงนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ